โอ้ยเจ้าได้เงินยังเนี่ย
ใช้ เท่าไรนะ พออยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อของน้องเวตา6 ล้าน
ทอนมาอีก500,000
ให้เจ้าเฮ็ดหยังของข่อย
เอาให้เกินเด้กินนี่
เกินได้ของเจ้า
บ่ โธ่
เอา
เท่าไหร่เอา
ผู้ละ550,000
ผู้ละ550,000
แม่น 550,000
แม่น เนาะหาหนึ่งหัน หัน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  หนึ่งสองสามสี่ห้าผู้ละ 5 ล้าน
บ่ โธ่
ผู้ละ5 ล้าน 5
คนนี้ก็ 550,000
เงินอันของขวัญปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่นี่บ่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ11ตัว 12นะใบหนึ่งเด้อเอาเนาะก็
นะโอ้ยเนาะ ขอบใจละลายพ
ถือว่าอันนี้ก็เงินเจ้าถือเลข
ี่น้องเอ้ย โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
จังได
โอ
จังใด้ก็
ยเป็นปึกเป็นปึกเยอะ
ขอบบุญขอบคุณทั้งรถเฮาแน่ผู้แก่ผู้เพิ่นไปห้องหมดห้องหมอนะบอกเลขบอกหวยก็ได้
เนาะ ออก4โตเลยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
บ่มีแบบแล้วกันเอา
มีแบบ
แล้วก็ตกลงกันผิด
เฮ็ด แล้วก็ก่อตามน้องแน่เพิ่นสั่งว่าตัวนี้ก็เป็นห้องนอนห้องนอนเป็นสี่ห้องซั่นเด้
คือตอนแรกนะน้องเนบอกง่ายแล้วนะว่าเฮ็ดห้องนอน4ห้องบ่ตายก็เลยก็ถือได้เนาะเราก่อแบบซี่เห็นนะ
เอาจำสี่ห้องก็แบบนี้แหละนี่
แม่น
สี่ห้องแล้วบัดนี้หั่นตัวนี้มันบ่ได้ก่อเพราะว่า ห้องนอนเป็นห้องทางหน้านี่เนาะแล้วก็เลยตั้งประตู เข้าห้องนอนตัวนี้อีกฝาตัวนี้อีก
บัดนี้นะ
เป็นฝาตัวนี้แล้วก็
นี่ก็ใช้ปาดอีก
แม่นสิได้ปาดเป็นปองพอตั้งวงกบอีกแล้วก็ตั้งวงกบตัวนี้หันประตูออกขึ้นครัวเลยออกหลังบ้านเลยตัวนี้นะ
โดย ตัวนั้นก็ปาด ตัวนี้ก็ปาดถ้าว่าเฮ็ดแบบนั้นเพราะว่า ยันมันบ่แม่น
เอาสรุปแล้วนี่แม่น ทางนั้นก็ได้ทุบ
ทุบ
ยอง
เจาะ
ยอง
เจาะฝาเจาะปอง
ทุบตรงกันเลยเจาะตรงกันเลย
แม่น เจาะปองตรงกันเลย
ตั้งบ่งเยียบวงกบ
ตั้งประตูวงกบประตูอะไรกันแล้ว
เนาะถ้าว่าบ่นั่นนี่มันเป็น
หนึ่ง
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เสียงแมงจักจันแมงอีห้องแซวๆอยู่ ว้าโทเนาะหันกล้องมาทางนี้บัดจังไดบาดคือพากันนับเงินลอยๆลอยๆอยู่ โอ้บ่ปันนับน้ำในบ่เนาะโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยโอ้ยเจ้าได้เงินยังเนี่ย
สบายดี ใช้ เท่าไรนะ พออยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อของน้องเวตา6 ล้าน
ทอนมาอีก500,000
ให้เจ้าเฮ็ดหยังของข่อย
เอาให้เกินเด้กินนี่
เกินได้ของเจ้า
บ่ โธ่
เอา
เท่าไหร่เอา
ผู้ละ550,000
ผู้ละ550,000
แม่น 550,000
แม่น เนาะหาหนึ่งหัน หัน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  หนึ่งสองสามสี่ห้าผู้ละ 5 ล้าน
บ่ โธ่
ผู้ละ5 ล้าน 5
คนนี้ก็ 550,000
เงินอันของขวัญปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่นี่บ่เนาะ
ว่าเนาะ
บ่แล้วเนาะ
โยกกันฮอดสงกรานต์เลยเงินสังซะ
มันยังกะ
ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่
แม่น
อุ
สอง
แต่ว่า
้ย
สี่ห้าหก
รุ่นเบิ่ง ก็สิมีผู้โชคดีอยู่
มีผู้โชคดีอยู่
แม่
โอ้
สิมีกัน 3-4 คนเอา
ใช้เฉพาะเวียดไม่ใช่นะ
ใช่นี่เนาะ
ไผนะ
เนาะ
ไปหายังอะนะ
มาได้ใช้
โดย
อ้าว
อ๋อ
ไผสิดี
จุดจื้อเอ้ยเพิ่นบ่ได้นี่
โอ
เนาะโดยสบายดีเอ้ย
้ คิดว่าเอื้อยคิดว่าเอื้อยของเอื้อยเวียงได้
เนาะยี่ว่าเอ้ยของเอ้ยเวียงติ
แรกคิดว่าแม่นได้เวียง
มีกระเป๋าใส่นะ
ฮะ
เออบ่ได้มีกระเป๋าใส่
อันนี้จังว่านะแต่น้องก็ยัง
บ่เป็นหยัง
ก็ได้บ่
แต่น้องก็ยังงงอยู่พักกันนับเงินยังว่าลอยไล่ลอยไล่อยู่นี่
นี่กันเนาะสิเฉลยซะดอก เนื่องจากว่ามันใกล้ฮอดเทศกาลบุญสงกรานต์แล้วเนาะ ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละว่าต้าเอ้ย
เถอะ
จังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ฝากเงินเนาะมาให้ค่าสร้าง
โดยโดยโดย โดย
อ้าว
เอ้า
ผิดพิวตัวนี่
บ่ที่ก็ได้ที่ว่าฝากเงินใหม่เฮาได้มีบุญได้จับหั้นนะ
โอ้ยเนาะ พอสุเจ้าบทการแสดงนะมาของข่อยดิฮันอย่ามา
เอาเงินเดือนเจ้าได้เท่านี้บ่
บ่ของข่อยพี่มาจับกล้องให้ข่อยพี่มันจะฮู้นะโอ้ย
โอ้ยเผาก่อนให้จับก่อนให้มัน
จับก่อนอาจับให้อุ่นใจซะก่อน
ให้มีแฮงก่อน เนาะโอ้เท่าใดนี่
เดี๋ยวมื้อแลงก็ถึกเลขเด้เนาะ
นี่
ก็ตัวบ่แล้วก็จักลาดบ่เวียน
โอ้ เบิ่งทองตีหัวเจ้านี่
12 ล้าน
เนาะ ผู้ลึกแท้ ไปเวียงนี่ห้วยจะว่ามาที่เว้าของเวียงนี่เช้าเมื่อยแล้วเด้อเนาะเอ้ยเนาะ
เอาเนาะก็สิมอบให้ผู้โชคดีก่อนจับกล้องน้องแววตาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นยังทันได้บอกด้วยว่าเป็นของผู้ใด
เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัว 12นะใบหนึ่งเด้อเอาเนาะก็
นะโอ้ยเนาะ ขอบใจละลายพ
ถือว่าอันนี้ก็เงินเจ้าถือเลข
ี่น้องเลย โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
จังใด
โอ
จังใด้ก็
ยเป็นปึกเป็นปึกเยอะ
ขอบบุญขอบคุณทั้งรถเฮาแน่ผู้แก่ผู้เพิ่นไปห้องหมอนะบอกเลขบอกหวยก็ได้
เนาะ ออกสี่โตเลยเมื่อวานนี่พี่น้องเลยมาพี่พ่อแล้วสิมาขอบมุกขอบใจทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนี่
ของข่อยนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจคักบ่ตาเองก็ได้
หอมบ่กินเงินนี่หอมบ่
ฮะ
หอมมากินเงิน
หอมอยู่
สั่งให้ขาคนก็ได้ได้อันนี้นะ
ใบไม้ก็100,000คือเก่า ขาดก็100,000คือเก่าราคามันนะ
แม่นนะ
บ่ตกเลยทิ่มลงกี่ดินเก็บขึ้นมาก็มีราคาคือเก่าสมมาเงินอะไรพี่น้องเอ้ย
ที่บอกว่ายังเพิ่นเฮงจับผ้าจับมีดอยู่เอ้า
เอาเนาะ พอแล้วเอาขอบมุกขอบใจเพิ่นละลาย
ถุงเจ้าก็ใหญ่อยู่บ่ใช่
ใหญ่อยู่เนาะ
โอ้ย ข่อยเดือใจโลดเฮ็ดไปซี่นะ
เอาพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะทางบ่ต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ เงินปึกนึงในถุงบ่ต้าก็ถือว่า บ่แม่นของบ่ต้าดอกพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่แม่นของน้องแววตาบ่แม่นของบ่เวียดเพิ่น ผู้โชคดีเฮาก็พุ่นละ น้องแหนน้องนงพุ่นละพี่น้องเอ้ย เป็นเงิน
เจ้าก็
ของอ้ายท็อปมี่เพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากมาเกือบอยากว่าอยากทุกๆเดือนนะมาช่วยกับ ช่วยสร้างบ้านสร้างเฮือนกับ ครอบครัวของน้องแหน่น้องนงพี่น้องเอ้ยก็ โธ่ก็ถือว่าหนักอยู่นะเนาะเพิ่นให้มาแต่ละเทื่อก็ได้ แหละบ่ตาว่า ทันสงกรานต์ในห้วยมันคักแล้วแต่ว่าสงกรานต์มันยังบ่พอตัวใดมื้อได้นี่ว่า
ตั้งมันเฮ็ดเป็นนี่ขนมนี้
วันนี้เนาะบ่ตาเองก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับทางอ้ายเพิ่นก็ดีมุกดีใจเนาะก็ ขอบมุกขอบใจละลายที่ได้รับอาการเนาะไว้เนื้อเชื่อใจพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้ รับเป็นหน้าที่สะพานบุญให้กับทางอ้ายท็อปมี่เพิ่นก็ขอให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเดินทางไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเพิ่นเฮ็ดละเหตุการณ์เหตุงานอันใดก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะเงินดำเงินเดือนดี เจ้านายดีเนาะพบเจอแต่คนดีพี่น้องเอ้ยเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนแล้วก็ขอบมุกขอบใจละลายเนาะเพิ่นก็ให้ค่าน้ำเมือกน้ำมันบ่ต้านำพี่น้องเอ้ยสาธุพี่น้องเนาะ กะเพิ่นบอกมาจังซี่พี่น้อง ให้ทางบ่ต้านี่ เป็นสะพานบุญให้แน่เนาะก็มีทว่านำเงินในจำนวนนี้มามอบให้กับน้องแหน่น้องนงแล้วก็ส่วนที่เหลือนี่ให้ทางน้องๆเพิ่นจัดการเองสินะ เป็นเฮเป็นทรายเนาะทางน้องนงเพิ่นก็เป็นคนสั่งเนาะน้องนงน้องแหน่เพิ่นเป็นคนสั่งมาเอง บางบ่อตานี่มีแต่ว่าเอาเงินมามอบให้เนาะแล้วก็แล้วสินะ แล้วก็ เป็นบล็อกเป็นอย่างนั้นมานี่นี่ก็จังสิถามน้องเพิ่นใหม่นะจังใดเพิ่นสิสั่งอยู่ไส แต่ว่าแห่ทราย แห่รถน้อยเนาะแห่รถน้อยนี่3 ล้านพี่น้องทรายรถใหญ่3 ล้าน ค่าสร้าง3,500,000นี่แหละเนาะ อ้ายเพิ่น แชทมาค้างไว้อยู่ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ตัดคลิปกัน
ค่าสร้าง3,500,000แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนาะให้ หักนู่นนี่นั่นออกไปส่วนที่เหลือนี่แม่นมอบให้กับน้องนุ่งน้องแหน่ สิขาดสิเหลือสิพอเท่าใดก็แม่น โมให้กับน้องแหน่น้องนงคนละครึ่งว่าซั่นเนาะพอได้ไว้ซื้อนู่นนี่นั่นให้กับทางไอ้ช่างเพิ่นกิน นี่แหละผู้น้องนงกับพ่อนเยิบเยิบอยู่ปะทูเนาะ มาจะบ่เวียดขอบใจได้หลาย ถือว่าอย่างใดเจ้าบ่เอาน้ำบ่ตอนมอบเงินมอบคำให้เพิ่น
บ่ขออนุญาตเล่าให้
อย่าเราให้บ่อย่างชั้นแล้วบ่แล้วมาจับกล้องให้ข่อยอีกนะเด้อ โถเนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้แฮงสิแล้วขึ้นกว่าเก่า ไวแท้ทางไอ้ช่างเพิ่นเฮ็ดนี่ อู้ฮ้อนหลายเฮือจนช้ำอาบน้ำเนาะโดยสบายดีไอ้
อาบน้ำก็
อาบน้ำบ่
แม่นแหละ น้ำร้อน
โอ้ทางน้องแหน่เพิ่นก็ได้พากันแบกไม้คนเหนื่อยๆอยู่ โอ้มูชะเพิ่นว่า <laughs> ห่านรถที่จับเล็กน้อยได้อฮะ ปีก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 อยู่เนาะ เป็น พากันคนออกไปไว้แล้วบัดนี้ ไม่เศษเนาะยันเหยียบเล็กตะปู โดยสบายดีน้องๆ
โดยสบาย
อ๋อโถมาแต่โรงเรียนบ่นี่ ใหม่ๆมันมาดเลย ใส่เพิ่นมาปีกๆใช่หยังเพิ่นเอา สั่งไปให้บัดนี้ ปีกๆปีกๆอยู่อ่านผู้บ่าวมาได้ใช้แล้วน้องๆบ่แม่นบ่แม่นผู้บ่าวเจ้าบ่
โอ้
เนาะ โธ่ โอ้ยสบายดีเด้อน้องแหน่เด้อ
โดย
โดย ว่ากันคนไม้เซลเนาะ
โดย
กะ จังไดค่าซุ่มค่าสร้างเพิ่นมีให้เพิ่นแล้วบ่นี่ จ่ายแล้ว
ยัง
ยังอยู่
โดย
เอ้าเนาะไม้นี่ ใช้แห่ซ้ายช่างมาแล้วบ่
เออน้องหากันไปท่ามื้อเช้านี่เพิ่นว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่น
บ่แล้วก็ หาบ่อนนั่งคักๆก่อนนะมานั่งกันมานี่ก็ได้บ่น้องนุ่งมานั่ง
มาฮ้อนได้
บ่อนใดซะมันเย็น
อยู่ในพุ่นนะ
มาซะไปซั่นเนาะ ถามเบิ่งก่อนนะเนาะเป็นจังไดเป็นไต
อันนี้บ่
นี่อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้
เป็น
เจ้าก็ บ่ปีนหน้าออกที่มันบ่งาม ผู้ปีนไปผู้มันแสนแฉงจังบ่ยอด เอาจุมเจ้าอยู่นี่ก็ได้ โอเค นี่ก็ได้ ฮะ ว่าหยัง จ้าอยู่โอ้ยเนาะว่าเป็นได้เดี๋ยวนี้
อืม
พอแล้วก็แห่ทรายน่ะไปสั่งแล้วบ่
โดยสั่งแล้วเพิ่นว่ามื้อฮื้อจังมา
มือฮือ
โดย
โอ้สั่งอยู่ใน
อยู่
ทางนั้น
ทางไปนักจัน
นากุจาน
โดย
เป็นบล็อกเป็นอย่างนี้สิน้อง
ยังบ่ได้สั่งอยู่ว่าสิให้อ้ายตาให้ได้สั่ง
ยังไปสั่ง มีอยู่บ่ล่ะ บล็อกอยู่น้ำบอลแห่บอลทรายน่ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
น้องนุ่งคิดเห็นอยู่ใช่จ้ะ นากุจาน
อันนี้นะใกล้สิฮอด บ้านนากุกจาน
บ่ยันว่าเห็นแถวนี้มันใกล้ก็เอาแถวนี้นะ และสมมุติว่าช่างนี่ต้องการจะก้อน
พัน
1,000
โดย พันก้อน
ต้องการ1,000 ก้อนเนาะสมมุติว่าสร้าง 1,000 ก้อนเพิ่นว่า แต่ว่าแห่ทรายนี่แม่นไปถามมาแล้ว
โดยค่ะ
ราคาได้ค่ะ
รถ ราคา แห่น่ะรถน้อยละ3 ล้าน
เอาตัวที่เจ้าสิเอามาแล้วนั่นแหละ
โดย
3 ล้าน
แล้วก็ ใช้นะ รถตัวใหญ่3 ล้าน ถ้าว่า รถน้อยก็2 ล้าน 5
ใช่นะ
โดย
ใช่นี่ถือกว่าแห่เนาะโอ้
โดย เพิ่นว่า ทรายน่ะแพงเพิ่นว่า
ทรายน่ะแพง แม่นแม่นเอ้ยแห่ได้แพง แห่แห่แห่
โอเค โอ้ถึง
แห่แพงกว่าทราย
โดย
ถือว่ายังบ่ได้สั่งมาแต่ว่ามื้อใดจะเพิ่นสิมาส่ง
มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อ
โดย
โอ
มื้ออื่นเพิ่นคาเวียกมื้ออื่นน่ะ
้ แต่ว่าบล็อกนี่ห้วยมันต้องได้มาดำเนินการต่อได้นี่เนาะเป็นปูนเป็นหยังได้ซั่นทั้งอ้ายช่างเพิ่นบ่ได้อยากได้เพิ่มบ่
โดย อยากได้
ได้อยู่
โดย
โอ้ก็ช่างน้ำห้านนั่นเฮทรายบ่มีบ่
บ่มี ก็ต้องไปถาม ร้านอื่นอีก
ร้านอื่นอีกเนาะ
โดยอันนี้นะ ทรายเอาปูนแล้วก็ดินบล็อกน้องว่าสิมอบให้อ้าย อ้ายเลยบริการให้
เนาะ ต่อตาเองก็แม่งน้องนุ่งเมาชายแล้วยังนี่ สงสัยเนี้ยเห็นผู้ว่าวนะนี่เนาะถ่ายคลิปอยู่ยิ้มโป้โป้อยู่เลย
ใช่
ไหวมายังชายเนาะอมยิ้มอยู่ ไหว คืนได้จากนี้ก็ได้เนาะ เมื่อได้ชา <laughs> อ้าวเนาะแต่ว่า ทางอ้ายทอมมี่เพิ่นก็คือจะได้เว้ากันแหละเนาะกับเจ้าเนาะ
โดย
ได้เว้าได้คุยแหละคือทางอ้ายน่ะมีแต่ว่ามื้อนี้เนาะ ก็ นำข่าวดีที่ว่านำเงินของอ้ายทอมมี่เพิ่นแหละมามอบให้ เพิ่นว่าจ่ายค่าสร้างแน่แล้วก็ไว้ให้ชุมน้อง จ่ายค่าเฮค่าซ้าย
โดย
แล้วก็มอบให้กับชุมน้องนี่คนละครึ่งว่าซั่น แล้วแต่ชุมน้องสิบริหาร อันนี้นี่เด้อนี่นะขอความเสียดเพิ่นก็ยังมีอยู่ได้เนาะเขียนว่า จังไดเบิ่งพิมพ์ให้เบิ่งก่อน ตึ๊บ นี่เด้อนี่เพิ่นพิมพ์มาบอกอ้ายนี่ จ่ายค่าสร้างรถน้อย3 ล้านแล้วก็จ่ายค่าสร้างเฮ้ยบ่แม่นจ่ายค่าเฮรถน้อยน่ะ3 ล้าน ชาย
รถใหญ่
รถใหญ่3 ล้าน แล้วก็จ่ายค่าสร้าง3,500,000แม่นบ่ แล้วก็ให้น้องแหน่น้องนุ่งส่วนที่เหลือ
โดย
แล้วก็เหลือผู้ละ 10,000 ไปจ้ะ เนาะ
10,000 <laughs> ก็เอา
เนาะ 10,000 ก็เอา
ไข่ก็บ่มี
เนาะว่าแต่ก็บาปแท้ใครโกงมีแล้วอ่ะ เนาะ มีแน่เย็นๆอยู่บ่ตู้เย็นนะ
โอ้
แบบเอ็มร้อยฉันช่างเพิ่นก่อเฮือนบ่ได้เที่ยงได้
บ่มี
ช่างเพิ่นก่อเฮือนบ่ได้เที่ยงได้จะบ่มีแนวเย็นๆให้เพิ่นกินนี่ เนาะช่างเนาะ
ธรรมดามันก็เอ็มร้อยบ่
มันบัดนี้เราต้องมีเด้บัดนี้สิเอาเงินให้เด้บัดนี้เนาะ บ่แล้วก็มื้อนี้จังได๋คือเห็นเพิ่นมาเฮ็ดผู้เดียว
สร้างเพิ่นผู้หนึงก็เรามาแล้วแต่ว่าลูกเพิ่นบ่สบายก็เลยเมื่อ
ก็ได้กลับมาก่อน
โดย พาลูกไปโรงหมอ
พาลูกไปห้องหมอเนาะ
โดย
เอาเบาเวียดด้วยได้ว่างแล้วบ่ จะว่างแล้วยืมโตแน่หน่อยนึง เขาเวียกเขางานก่อนฉัน บ่เพราะว่าคือทางอ้ายทบมีเพิ่นน่ะ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ สบายสบายนะทุกอย่างแบบว่าเพิ่นมอบให้จุมน้องจัดการเลยมันจังแบบว่าอุ้ยจังน้อยบัดเงินยังอยู่นำผู้นั้นผู้นี้จีนะนี่เงินอยู่ในกับมือชุมน้องเลยสบายชุมน้องขาดเหลือได้ช่างยังก็จวดเลยของไผเลยโทรบัดนี้ อ้าวแม่นเหรอ โอ้ยน้องบ่จิตโทรหยังบัดนี้เบิ่งก่อน ฮัลโหล โอ้ยอยู่เฮือนน้องๆ ว่าจัง มาอัน นี่แหละมาเป็นสะพานบุญนะครับทางผู้ใหญ่เพิ่น ไปน้องๆพี่ โอ้เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้องได้ลูกว่าซั่นแต่ว่าย่าได้แล้ว <laughs> เออ ว่าคนนำคนบ่ฮู้เนาะ บ่พี่ยังมาพี่เพราะว่าเพิ่นเจ็บน่วงๆเนียงอยู่นั่นแหละ แต่ว่ายังบ่แห้งว่าซั่น แม่นแม่นแม่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้ โอ้ เอาสบายดีครับ FC บ่าวต้าแน่ บ่ <laughs> โดยโดยโดย โอเคมื้อใดสิไปทางใดบัดมื้ออื่นนี่ อะไรอ่ะ บัดโทษมีแผนมีความลับ ให้ FC รุ่นก่อนโอ้ย เอาบ่จิตมีแผนละ
FC รุ่นเบิ่งคลิปอันน่ะที่ว่าบ่จิตจะปล่อยลงไปเลยครับห้องว่า FC แบบบ่คาดคิดเลยเอาไปเลยบ่ได้ตัวนี้แหละ
บ่โท โทเนาะ ด่วนๆสดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย
มีคลิปให้รุ่นเนาะ
ด่วนๆสดๆร้อนๆมามอบเงินให้น้องนงบ่จิตก็มีข่าวดีใหญ่ถ้าให้ FC รุ่นอีก
ถึงได้น้องนุ่งนี่บ่
น้องนง
ข่าวดีเลย
ข่าวดี
ข่าวดีได้
ข่าวยังค่ะ
ข่าวไล่บ่
ไล่ถึงได้
เนาะ
หลายจังได๋
ข่าวละ
ไปแดกตัดแข้งตัดขาถิ่มก่อนแท้
โอ้ยหันบ่เหียดเว้าแต่เนี้ยติดเรื่องบ่เหียดเนาะ
เนาะ
มีแต่ว่าให้ FC รุ่นเลย
มื้ออื่นบ่เจ้าสิขึ้นมานั่น
ฮะ
เจ้าสิขึ้นมามื้ออื่นบ่
ขึ้นมามื้ออื่นไปซะ
โดยโดยเอาโอเคฉันโอเค
คันเจ้าสิขึ้นมาแล้วสวนผักสิเด็ดไว้ท่า
แล้วจังว่ากันไหมเฮา โดยโดย เอ้ยเนาะอันนี้บ่ได้ว่าแต่งเรื่องหยังได้พี่น้องเนาะบ่จิตเพิ่นโทรมาถามใหม่ๆมันมา เพิ่นเห็นบ่ต้าว่าจังได๋คือว่าสามีเจ็บท้องว่าซั่นหั้นนะ ไปคลอดลูกบ่ว่าซั่นบ่ว่าซั่นเนาะ แล้วก็เลยจักเพิ่นเว้าอีหลีหรือเว้าหยอกแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นก็สิมีข่าวดีข่าวใหญ่ แต่ว่าข่าวร้าย เว้าไปเว้ามา ข่าวเพิ่นอีก ถ้าลุ้นเบิ่งเด้อว่าซั่น
รอดรอดแตดนะแหละ ควักแม็กนะ
เนาะ
จักแล้ว
เอ้า จักหยังก็จังว่าดอกนี่แหละ
ยังจกถุงให้ข่อยอีกเด้
เอาปึกหนึ่งให้น้องนง
บ่ น้องแหน บ่เอา เกรงใจ บ่เอา บ่เอา เกรงใจน้องนง
เจ้าพากันปันกันเลยเด้
เนาะ ว่าแล้วก็อยากมีโมเมนต์แบบว่า เอ้า สงกรานต์ปีใหม่ของขวัญเจ้าเด้อนะ
บ่เคย
เจ้าให้ข่อยนี่ก็บ่ตะ
ฮะ แล้วข่อยสิให้ แล้วก็ถือเลขก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จักอยู่แล้วว่า 6 ล้านนี่เฮ็ดหยังนี่
ฮะ
<laughs> ค่าช่าง
เนาะ เพราะว่าอย่างละ 3 ล้านแม่นบ่
โดย
รถชายสาม รถแห่สามแม่นบ่
โดย
ผู้ดีเป็นหกแล้ว จับไว้ก่อนเนาะ จับไว้ก่อน จับไว้เนาะ หนึ่ง สอง สาม 3 ล้าน 5 เนาะ แม่นบ่ค่าช่างนะ
โดย
3 ล้าน 5 เอา พี่น้องเอ้ย จวดจาดเอาได้ สอง สาม สี่ ห้า เอาเนาะ น้องนุ่งจับไว้ก่อน นี่ค่าช่าง ค่าช่างเนาะ บ่แล้วก็ชุมน้องก็ไปแนะให้เพิ่นเองนะ แต่ว่า
โดย
แยกพูดไว้เนาะ ย่านงงนะ ฮะ บ่หยัง บ่หยังแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 หัว 11 บ่ได้เลยเนาะ 16 ใบ เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่าวจิต บัดบ่าวเวียด 16 ใบ
อีกหกใบ
หนึ่ง หรือว่าเอาคนละใบเนาะ มันจะ เอา มันจะยังบ่ขี้ไง หนึ่ง สอง สาม โอ้ย สี่แล้วนะเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด
ยังเหมือนนั่งก็ไปกับ
แปด เอา นี่แปดใบ เอา ห้อง 8 16 เด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ครบ ถือว่าเท่าๆ กัน อันนี้นะของน้องนง ของน้องแหน บาดนี้ เอา อันนี้พูดของคือเจ้า ผู้ของเจ้าเนาะ โอเค เนาะถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นในภารกิจเนาะ หน้าที่มอบเงิน มันบ่ได้ยากคือมอบข้าวของได้พี่น้องเนาะเพราะว่าทองทุ่มน้องเพิ่นฮู้เบิดเด้ เท่าใดเท่าใด
แม่นบ่แม่นบ่ได้
แล้วก็ทางอ้ายทอมมี่เพิ่นก็ได้เว้าได้คุยกันอยู่ติเนาะ
โดย
เท่าใดเท่าใดพี่น้องเอ้ย ก็ เพิ่นก็ให้ค่าน้ำเมือกน้ำมันบ่ต้าน้ำโยพี่น้องเนาะก็ขอบมุกขอบใจทางอ้ายเพิ่นเอามีแต่นั่นแหละซะน้องเอ้ยมีแต่ว่าอยากให้ทางน้องทั้งสองคนนี่ขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่เนาะมาสิหัดไปให้ซะเงินนี่ คือจำอยู่โลอยู่เดียว เอาบ่แล้วจุมเจ้าจังไล่กันเองเด้อเพราะว่าอ้ายแยกให้ฮู้เบิดเด้
โดย บ่ใช่
เอาบัดนี้ เอาขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่บัดนี้เนาะ ปงใส่ตักนี่ก็ได้เฮ็ดจังได๋ซั่น โดย
เอา
เอา
แม่งบัด
เนาะ
บ่ไหม
ว่าแม่ติ
อ้าว
<laughs> ว่าสิให้ไผเว้าบัดนี้เป่ายิงชุบบ่
โดยขอบบุญขอบคุณอ้ายทอมมี่เพิ่นเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงไปไสมาไสตลอดปลอดภัยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีพร้อมทั้งทุกๆทีมงานเด้
โดยโดยโดยสาธุน้องแหน่ได้จ้ะแต่ว่าเว้าเป็นกว่าน้องนุ่งบ่จัก
อสาธุสา
บ่เป็นคือกันนั่นแหละ
บ่เป็นคือกัน
บ่เป็นกันหน่อยนึงก็เอา
เนาะ
โดย โดยขอบคุญขอบคุณอ้ายโทมี่เพิ่นเด้อ ไปใส่มาใส่ให้ปลอดภัยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีพร้อมทั้งอ้ายตาและก็อ้าย เวียดพร้อมเด้อ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุ
ถือว่าเงินทั้งเบิดทั้งมวลน่ะ11 ล้านกับ100,000 กีบพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เนาะ แต่ว่า ปูนเด้เนาะ ปูน แล้วก็บล็อกเนาะยังสองอย่างเด้อตัวที่สำคัญอีหลีตัวที่ทางอ้ายสร้างเพิ่นนี่
โดย
ขาดสองอย่างนี่เฮ็ดบ่ได้เด้เพราะว่าตัวนี้นี่ เพิ่นยังพอถูๆไถๆอยู่ได้นี่แต่ว่าน้องว่ามื้อฮื้อเพิ่นสิมาส่งเป็นแห่เป็นทรายใครแน่แต่ว่าหมอบล็อกกับหมอปูนนี่ก็ห้อย
โดย
ขาดหมอนี่ก็เรียบร้อยคือกันได้ เพ่งแน่นะ เอาไปยังแล้ววันนี้น้องนุ่ง เนาะ
ยังนับนิ้วช่วยอะไรเงินกับน้องแหน่บ่
บ่ ย่านอยู่
เคลียร์บ่
เคลียร์อยู่ เนาะจังไดการทำการเฮียนสงกรานต์เพิ่นบ่ได้พักให้บ่
พักอยู่
พักจักมื้อ
หลายมื้อ
หลายมื้ออยู่
โดย
ติดจันได้ฝากอ้ายหน่อยเด้อ
ได้ <laughs>
ได้อยู่ใช่ โอ้ยอกไปซื้อดอกจำได้กินนาลีกันสาธุพี่น้องเอ้ย
คันอ้ายมามื้อละได้อยู่
ได้มามือได้อยู่เนาะ ก็คือว่าแหล้วทางอ้ายเองก็ถ้าว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะให้ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นแต่ว่าบ่มีแล้วก็แม่นได้มาทางนี้พี่น้องเอ้ยก็แวะอยู่ ก็แวะคือเก่าหั่นละอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมจนกว่าสิแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือทางเรื่องปูนเรื่องบล็อกคือทางน้องแหน่เพิ่นว่าอันนี้มอบให้ทางไอ้ต้า แต่ว่าทางบอต้านี่
โดย
ทางไอ้ทบมีเพิ่นยังบ่ได้ใช้นะทางไอ้ทบมีเพิ่นยังบ่ได้ใช้หรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้บอกอะไรแม่น ตอนนี้ยังบ่ายๆอยู่เด้อ
โด
บ่ให้คล้องทั้งอ้ายได้
ย
เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ได้เข้ามา
โดย
อย่างน้อยจะใช้บ่ต้ายังไอ้ต้าคือด้านช่างมาให้แท้นะตัวนี้ยังตัวนี้นะ
โดย
เจ้าก็ลมกันกับเพิ่นแหละเด้อ
โดย
นี่ซำนั้นแหละอ้ายอยากเว้านำ แต่ว่าแนวใดแนวใดกับชุมน้องก็ได้คุยกันอยู่กับเพิ่นอยู่ที่นะ
โดย
ขาดตกบกพร่องอย่างใดก็บอกเพิ่นตามนั่นละ
โดย
โอเคจะบ่เวียดเนาะโดยเอาสบายดีเด้อซันเด้อโดย
โดยสบายดีเด้อ
ทางไอ้สร้างเพิ่นก็กองโกะกองโกะอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลังคันมีปลังเขาเบิ่งปลัง เขาสิทำปลังตามแบบแล้วเพิ่นก็
โดย
ส่งมาตามแบบส่งแบบมาส่งปลัง้มาโทรศัพท์ก็เบิ่ง
โอ
ส่งแบบทางหลังมาบัดนี้ผัดเป็นแบบไม้บัดนี้โอ้
เป็นแบบใหม่บ่ถือ
ยเนาะ
โดย
เพราะว่าตัวนี้ก็ได้เจาะ
เพราะว่า นี่แหละ
กับแม่นว่าสิได้ทุบทิ่มดอกเพราะว่า
เบิ่ง ติดไมค์ให้ก่อนเนาะจังดังพี่น้องเนาะ
สาเหตุหลักๆเลยนี่คือคุยกันบ่ตบแตก
เอาบาดนี่
แม่นแหละ
ทั้งน้องเนเพิ่นก็บ่บอกละเอียดว่าซั่นซะ
เนาะ
ก็คือสิว่าน้องแน่เพิ่นก็มันบ่มีแบบบ่มีพลังเลยคือว่าน้องแน่ก็บ่เข้าใจนั่นแหละว่าคันก็ถามว่ามีแบบมีพลังบ่บ่ว่าซั่น
ท่านว่าแต่แรกนะบอกว่าใส่ ทางหลังก็
คันมีแบบมีพลังก็คือสิแบบ
โดย
บ่ผิดดอกตัวนี้ครับเพราะว่าเฮาก็ตั้งวงกบใส่
โดย
เนาะตัดภาพมาบัดนี้บัดได้ยินเว้า
เลยนะ
สิได้ทุบแต่สองก้อนว่าซั่นซะ
กันเรื่อง
แม่ก็
สองก้อนมันก็อาจถม
มีแต่เจาะคัน
เรื่องบ่เข้าแบบบ่เข้าแผน
นั้นก็บ่ได้ทุบทิ่มนะมีแต่เจาะปองตั้งวงกบเลย
แม่
โอ้
ก็
กันแม่นได้เอาออกก็เนาะทางกลางเนาะ
เอา แม่นเอาเมินปาดและก่อนนะ
แม่นได้ออกทางกลางนี่และปาดออกทางกลางนี่
ใส่เมินและปาดออกเนาะเมินหรือว่าหินเจีย
ก็ แม่นแหละเมิน
สาเหตุก็สิก่อแล้วนี่ย้อนแบบว่าบ่มีแบบ
บ่มีแบบแล้ว
แล้ว
มีแบบ
กันเอาเฮ็ด
ก็ตกลงกันผิด
แล้วก็ก่อตามน้องแน่เพิ่นสั่งว่าตัวนี้ก็เป็นห้องนอนห้องนอนเป็น4ห้องซั่นเด้
คือตอนแรกนะน้องเนบอกง่ายแล้วนะว่าเฮ็ดห้องนอน4ห้องบ่ตายก็เลยก็ถึงแน่เนาะเราก่อแบบซี่เห็นนะ
<laughs>
จำสี่ห้องก็แบบนี้แหละนี่
แม่น
4ห้องแล้วบัดนี้หั่นตัวนี้มันบ่ได้ก่อเพราะว่า ห้องนอนเป็นห้องทางหน้านี่เนาะแล้วก็ได้ตั้งประตู เข้าห้องนอนตัวนี้อีกฝาตัวนี้อีก
บัดนี้แหละ
เป็นฝาตัวนี้แล้วก็
นี่ก็สิได้ปาดอีก
แม่นสิได้ปาดเป็นปองบ่ตั้งวงกบอีกแล้วก็ตั้งวงกบตัวนี้หั่นประตูออกเฮือนครัวเลยออกหลังบ้านเลยตัวนี้นะ
โดย ตัวนั้นก็ปาด ตัวนี้ก็ปาดถ้าว่าเฮ็ดแบบนั้นเพราะว่า ยันมันบ่แม่น
เอาสรุปแล้วนี่แม่น ทางนั้นก็ได้ทุบ
ทุบ
ยอง
เจาะ
ยอง
เจาะฝาเจาะปอง
ทุบตรงกันเลยเจาะตรงกันเลย
แม่น เจาะปองตรงกันเลย
ตั้งบ่งเยี่ยมวงกบั
ต้งประตูวงกบ
โอ
ถ้าว่าบ่นั่นนี่มันเป็นไปได้ใช่ไหมแบบย่านมันแข็งบ่เฮาเทคานน่ะ
ประตูแล้วก็แล้ว เทคานนี่บ่
โดย
เพราะว่าให้มันเพราะว่ามันเป็นฝาสูงเด้คันเราบ่เทคานมันก็
ย่านมันทุบยากบ่
เวลาเราก่อแล้วโบกแล้วมันก็สิแตกถ้ามันบ่มีคาน ยึดนี่นะ ตัวนี้มันใช้ตัวนี้ว่าครึ่ง
โดย คันว่าสิตัดเจาะปองบ่นั่นนะสมมุติว่าอยากได้ห้องนอน4ห้องว่าซั่นซะแต่เจาะบ่นั่นบ่ได้บ่
เจาะห้องตัวนี้บ่
โดยว่าแล้วก็สุดแล้วแต่เจ้าของเรือนเพิ่นเนาะ
แต่ว่าแบบเป็นบล็อกเป็นอย่างนี้เพิ่นช่างพันก้อนนี่พอบ่สมมุติว่าพันก้อน
มันเป็น ก็สิพออยู่ดอกพออยู่ดอกเพราะว่ามันก็ยังแต่ บ่หลายยัง1ฝา2 3หมดเท่านั้นเด้
พันก้อนเนาะ
นั่นแหละแล้วก็ปองนี่แล้วก็ประกอบ
ประมาณจักลูกอ้าย
บัดนี้น้องนุ่งเจ้าเฮ็ดแนวใดเว้ากับไอ้ช่างเพิ่นแนวใดเดี๋ยวนี้
ฮะ
ฮะเจ้าว่าเป็นคนเอาแบบให้เพิ่นแน่
เฮ็ดบาดนี้ โอ้ยเนาะ บ่าวต้าจบคลิปก่อน บาดนี้สิได้ฮ้ายกันละบาดนี้ <laughs> เอ้า สบายดีเด้อ เด้อเนาะ
เจ้า เจ้า สบายดี
โดย เนาะ คือเว้าแหละ ผิดแผนหน่อยหนึ่ง พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าน้องนุ่งเพิ่นก็
น้องแหน่
บ่ได้ เพิ่นว่าน้องแหน่เนาะ ให้ทางอ้ายช่างเพิ่นก่อแบบนี้แบบนี้ว่าซั่น แต่ก่อแล้วแหละมันบ่ถืกเนาะ กับแบบทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เฮ็ด แล้วก็เลยสิได้ปาดปองประตู หรือว่าปานวงกบใส่ใหม่นะ ได้ทุบตัวที่ก่อ บ่าวต้าก็เลยว่า เอ้า เป็นจั่งใดคือสิทุบ เพิ่นว่าสิเฮ็ดสามห้องนอนบัดนี้เนาะ ทีแรกน่ะสิเฮ็ดสี่ห้องนอนว่าซั่น อ้าย พี่น้องเอ้ย เอ้า บัดนี้ก็ถือว่าคุยกันตกแตกเรียบร้อยแล้วติบัดนี้เนาะ จั่งว่าสิทุบสิหยังแล้วก็จั่งจัดการบัดนี้ เพราะว่าบ่าวต้าเองก็คือเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่น เรื่องมามอบเงินให้แล้วก็จบเนาะ เรื่องเฮือนเรื่องซานนี่แม่นขึ้นอยู่กับน้องแหน่น้องนุ่งเพิ่นออกแบบ หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นออกแบบเคลียร์กันเองบัดนี้ พี่น้องเนาะ ก็ถือว่า เอ้า เพิ่นสิได้ทุบใส่บานวงกบใหม่ พี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังหลายดอกเนาะ แก้ไขตอนนี้ยังบ่ช้าปานใด แต่ว่าได้ก่อหลายแล้วเดี๋ยว โอ้ย แฮงกว่านี้ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ ก็ขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายท็อปมี่เพิ่นเนาะ ที่ได้จั่งใดชดช่วยกับครอบครัวน้องแหน่น้องนง แล้วก็ทางบ่าวต้าเองก็ที่ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับทางอ้ายเพิ่นก็ดีมุกดีใจเนาะ ก็ขอให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขกายสบายใจ รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน ท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย